เจริญพรนิสิตนักศึกษาทุกท่าน ช่วงนี้ก็เป็นช่วงบรรยากาศ ที่พี่ๆเขาก็ได้เชิญชวนพวกเราทุกคนไปปฏิบัติธรรม ไปนั่งสมาธิกัน พี่ว่าดีมากๆเลยนะที่พี่ๆเขาเชิญชวนพวกเรา เพราะโอกาสในการที่เราจะได้ไปปฏิบัติธรรมเนี่ยไม่ได้มีบ่อยๆ และการที่เราจะปฏิบัติธรรมได้ผลดีเนี่ย สิ่งแวดล้อมมีความสำคัญมากๆพอดีมีโยมที่รู้จักอยู่คนหนึ่งเขา มีโอกาสได้ไปปฏิบัติธรรมต่อเนื่องสัก7 วัน เขาบอกว่าตอนที่ปฏิบัติธรรมเนี่ยนั่งดีมากเลย บรรยากาศได้หมดเลย การฟังธรรมการนั่งสมาธิทุกอย่างลงตัวหมด แต่พอกลับบ้านแล้วปรากฏว่ากลายเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลย คือมีเรื่องวุ่นวายมากมาย จนกระทั่งสุดท้ายเนี่ยเขาก็ บอกว่าหลังจากผ่าน ไปปฏิบัติธรรมมาสัก 2-3 สัปดาห์เขาก็บอกว่า รู้เลยเข้าใจเลยว่าทำไมถึงต้อง ไปวัด เพราะว่าบรรยากาศที่บ้านกับบรรยากาศที่วัด หรือที่ที่ไปปฏิบัติธรรมเนี่ยมันไม่เหมือนกัน อยู่บ้านนี่นั่งสมาธิไม่ได้เลย โยมเขาก็เล่าให้ฟัง บอกว่าถ้ามีไปปฏิบัติธรรมอีกเมื่อไหร่ บอกว่าให้หลวงพี่เชิญชวนด้วย เขาอยากจะไปปฏิบัติธรรมอีก แต่ก็ เขาก็หาเวลายากนะเพราะว่าเขาต้องทำงาน แม้กระทั่งวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยบางทีก็ยังต้องมีงานเลย เขาอยากไปมากๆเลยแต่ว่ายังไม่มีโอกาส ของพวกเราโชคดีมาก วันเสาร์อาทิตย์ แม้ว่าจะยุ่งๆบ้างกับเรื่องเรียน แต่ก็ยังมีเวลาว่างที่พอจะไปปฏิบัติธรรมได้ หรือถ้าใครมีเวลาน้อยเราก็จัดสรรเวลาดีๆแล้วไปปฏิบัติธรรมกันตามที่พี่ๆก็เชิญชวนเนี่ยดีมาก ผลการปฏิบัติธรรมของเราก็จะได้ก้าวหน้า ในความสุขในชีวิตนักศึกษาก็จะได้มีเพิ่มมากขึ้น และที่สำคัญก็คือ จะปฏิบัติธรรมได้ดีเนี่ย ต้องมีหมู่คณะ ต้องมี ทีมที่รักในการปฏิบัติธรรมแล้วก็ได้นั่งปฏิบัติธรรมร่วมๆกันพร้อมๆกัน ก็เชื่อว่าผลการปฏิบัติธรรมของเราทุกๆคนก็จะดีขึ้น หลวงพี่ก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับความตั้งใจ ที่หลายๆท่านก็อยากจะไป เข้าค่ายปฏิบัติธรรม ก็ขอเจริญพร